เอาละค่ะคุณผู้ชมคะรายการ ZAAB TODAY ของเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่ดูแล้วใจฟูเนาะคนดีมีน้ำใจพลเมืองดี
ค่ะ
เรื่องราวที่จะเล่าเป็นเรื่องของพ่อหนุ่มคนหนึ่งมีน้ำใจอยากจะช่วยคุณยาย
ค่ะ
ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งโดยบังเอิญคุณยายหอบของแบบพะรุงพะรังมากเลย แล้วก็กำลังจะขึ้นรถสองแถว ก็เลยไปช่วยให้คุณยายขึ้นรถสองแถวได้อย่างปลอดภัยแต่ของของคุณยายอะ
ฮะ อย่าบอกนะ
ของของคุณยายอะบางส่วนอะยังอยู่ที่พ่อหนุ่มคนนี้
ตั้งใจหรือยังไง
แกลืม
ลืมเหรอโถ
เดี๋ยวลองไปดูค่ะ นี่นะคะ มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก โพสต์เหตุการณ์เอาไว้ว่าคุณยายถือของเยอะพ่อหนุ่มคนนี้สงสารคุณยายกลัวคุณยายจะลำบากอาสาไปช่วย ประคองคุณยายอย่างดีเลย พาขึ้นรถสองแถว เอาแล้วของของยายยังอยู่ในมือจ้า
<laughs> ขออภัย
คุณน็อตเจ้าของโพสต์ค่ะ
โอ๊ยตาย
บอกว่า สอง มกราคมไปกินข้าวช่วงปีใหม่เนาะแล้วก็เจอคุณยายยืนรอรถสองแถว ของเยอะจริงๆอ่ะพะรุงพะรังเลย ก็เลยไปช่วยคุณยาย พูดเลยว่ายายครับ เดี๋ยวผมช่วย ช่วยยายขึ้นรถอ่ะคุณยายเกาะเกาะแขนพยุงคุณยายขึ้นรถ มือคุณยายถือของเยอะก็เลยอ่ะอาสาช่วยถือให้ด้วย แล้วคนรอขึ้นรถเยอะไงน้องชมพู่
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับคุณยายเยอะไงก็พยายามจะให้คุณยายขึ้นรถไปให้ได้อย่างปลอดภัยคุณยายแกก็น่ารักนะให้ศีลให้พรปีใหม่โบกไม้โบกมือขอบคุณนะพ่อหนุ่มสักพักรถออกไปแล้วจ้ะหันมามองมือตัวเองเอาลืมคืนของให้คุณยาย
โถ
และสิ่งที่คุณยายลืมอ่ะหมูสดปลาสดคุณยายไปจ่ายตลาดมา
โถ แล้วกลับไปมีแต่เครื่องแกงกับผักอ่ะคุณยายทำกับข้าวไม่ได้ละ
คุณยายจะกินอะไร แล้วพ่อหนุ่มคนนี้กว่าจะนึกขึ้นได้อะคือด้วยความที่ตัวเองอะมือนึงถือน้ำแล้วก็ถือของให้คุณยายด้วยยกน้ำมาดื่มแล้วเอาถึงรู้ว่ามีของของยายอยู่กับเรา โถ
ทำไงอ่ะ
ทีนี้ค่ะ ทีเนี้ยก็เลยตามรถสองแถวไปขับรถตามเลยนะเอาของไปคืนให้คุณยายไปเจอคุณยายก็อะคืนของคุณยายก็น่ารักมากให้ค่าน้ำมันนะอุตส่าห์ขับรถตามอะจะให้ค่าน้ำมัน
อืม
แหมพ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยบอกว่าผมมาเป็นคนขี้หลงขี้ลืมขอโทษคุณยายด้วยจริงๆตั้งใจจะช่วยคุณยายแต่ผมมาขี้ลืมแทนที่คุณยายจะขี้ลืมเนาะ
ค่ะ
พ่อหนุ่มคนนี้ขี้ลืม
เออ
ยายบอกไม่เป็นไรลูกยายก็ลืมเหมือนกันขึ้นรถแล้วก็สบายใจว่าขึ้นรถปลอดภัย
แสดงว่ายายก็ยังไม่รู้ตัว
ต่างฝ่ายต่างลืม
อ้าว เป็นกันได้
ทีนี้ค่ะก็เลยอยากจะฝากทุกคนนะคะพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าก็ดูเอาไว้นะก็คืออยากจะแบบมีน้ำใจเป็นพลเมืองดีถ้าใครเห็นคนที่กำลังลำบากเดือดร้อนหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่พอจะช่วยได้ก็ควรจะช่วยแต่ก็อย่าขี้ลืมแล้วกัน
ค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เป็นแบบชีวิตจริงนะ แต่จังหวะซิทคอมอีกแล้ว
ใช่เอ็นดู
โอ้ น่ารักมาก โอ้ยเอาเอาเอาไปเรื่องต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่อาจถ้าใครดูในไลฟ์อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมาถกกันนิดนึงแหละ คอมเมนต์มาเถียงกันหน่อยว่าอะไรกันเนี่ย
อืม
ชาวต่างชาติอึ้งเลยค่ะ เดินเที่ยวตลาดน้ำ ตลาดน้ำบ้านเราก็มีหลายตลาด อันนี้ก็เป็นตลาดดังอีกหนึ่งตลาด
ใช่
เหลือบไปเห็นแม่ค้ากำลังใช้น้ำในคลองทำความสะอาดจาน
อืม
ต่างชาติก็เลยถามว่ามันใช่เหรอ เมืองไทยอยู่ทำความสะอาดกันแบบนี้หรือ
อืม
คุณไม่ใช้น้ำประปาหรือไงเอาไปดูคลิปกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาจากเพจอีซอขยี้แหลกคุณผู้ชม มีการโพสต์ข้อความไว้นะคะ ว่าต่างชาติไปเที่ยวตลาดน้ำและอัดคลิปมาถาม คนไทยใช้น้ำล้างจานแบบนี้เหรอ ต้องตอบว่าอะไร แล้วก็มีคลิปเนี่ยเหตุการณ์ที่เห็นถ่ายไว้พนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ภายในตลาดน้ำดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะอ่ะตลาดดังด้วยตลาดนี้ มาดูด้านร้านอาหารเขายอมรับค่ะเจ้าของร้านอาหารนายชัยชัยยะนะคะ ยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นจริง เป็นการกระทำของพนักงานในร้านช่วงก่อนปีใหม่ ตอนช่วงเวลาบ่ายสามละเป็นช่วงที่ตลาดกำลังจะปิดค่ะ เขาบอกว่าพนักงานที่ร้านเนี่ยจะต้องล้างภาชนะจำนวนมากเลย ก็มีอะไรบ้างล่ะจานชามตะหลิวกระทะขนาดใหญ่ บางส่วนก็เลยต้องแบ่งมาล้างริมคลอง เนื่องจากพื้นที่ในร้านเนี่ยไม่สะดวกต่อการขัดล้างนะคะ แต่เขายืนยันนะ เห็นภาพแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นการล้างเบื้องต้น
คือคืออะไรคะ
เท่านั้น
ขอ ขอคำอธิบายเพิ่มเติม
ก็คือเห็นว่าใช้น้ำในคลองเนี่ย อันนี้คือการทำความสะอาดเบื้องต้น แต่สรุปปิดท้ายที่ไม่มีในคลิป แล้วทุกคนไม่เห็น เขาจบด้วยน้ำประปาทุกครั้ง
อ่า
อ่า
แล้วเบื้องต้นมันก็ทำให้คลองสกปรกหรือเปล่าอะ
เขาก็คงคิดว่าเป็นอาหารปลาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
จริง ๆ มันทำให้เกิดความมันนะคะ ลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ หลังจากนี้เขาบอกแล้วอะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้กำชับพนักงานทุกคนเลยค่ะ หลังจากนี้จะต้องนำภาชนะทั้งหมดล้างภายในร้านเท่านั้น จะไม่อนุญาตละให้เอาเครื่องครัวหรือภาชนะไปล้างริมคลองอีกต่อไป เอาแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาก็ทำอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่คิดว่าจะโดนถ่ายคลิปได้ แต่เขาก็ยืนยันว่าอันนี้มันเหมือนล้างเบื้องต้น เสร็จแล้วก็ต้องไปล้างสุดท้าย น้ำสุดท้ายอ่ะเวลาล้างจาน เราจะมีคำว่าน้ำสุดท้าย
น้ำสุดท้าย
คือน้ำเปล่าที่สะอาด อืม
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่ากลายเป็นเรื่องแบบนี้ต้องมีการเข้าไปจัดการ เพราะว่าที่นี่คือ่
ใช
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วร้านอาหารก็เยอะ ชาวต่างชาติก็แยะ ด้านผู้จัดการตลาดนะคะ และเทศบาลตำบลดำเนินสะดวกค่ะ ทราบเรื่องไม่นิ่งนอนใจเลยค่ะ มีการเข้าไปพูดคุยตักเตือนร้านอาหารร้านอาหารดังกล่าวแล้วนะคะ แล้วก็มีการกำชับทุกๆร้านเลยค่ะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการรักษาความสะอาดหลังจากนี้นะคะ ปกติแล้วในส่วนของทางร้านอาหารบนบกและทางท่าเรือเนี่ยเขาจะมีมาตรการอยู่ละในการ มีถังดักไขมัน อันนี้จำเป็นนะคะ
อืมใช่
ในการล้างภาชนะต่างๆ และจะต้องล้างทำความสะอาดที่อ่างล้างภายในร้านเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามคณะกรรมการของมูลนิธิก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหานะคะ และก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลต่อภาพลักษณ์ของตลาดน้ำดำเนินสะดวก ก็เลยมีมติกำหนดแล้วค่ะ มีระเบียบและข้อห้ามสำหรับร้านค้าให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมทั้งจะเรียกร้านค้าภายในตลาดทั้งหมดมาทำสัญญาเช่าใหม่ และถ้าใครฝ่าฝืนจะถูกยกเลิกสัญญาทันที อันนี้เห็นด้วยนะ
อืม
มีการปรับหรือว่ามีการทำสัญญาอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้รักษาความสะอาด เพราะบางคนก็จะเข้าใจอ้าวชาวบ้านริมคลอง
ใช่
ล้างจานริมคลองได้
ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าเคยเห็นแบบนี้ปะ
เคย
เคยเหมือนกัน
เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เคยเห็นเหมือนกัน
จ้ะ
แล้วถ้า โอ้โห เออ เคยเห็นน่ะ แต่เราก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติคนไทยอะ
ถูกต้อง
คนอยู่ริมคลองก็ใช้น้ำคลองใช่ปะ
จริง ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำร้านอาหารจะไม่ได้นึกถึงว่ามันจำเป็นขนาดไหนในการต้องล้างในภาชนะที่กำหนดหรือว่ามีถังดักไขมัน
อืม
เพราะรู้ไหมว่าเวลาล้างดักไขมันถังดักไขมันทีพี่มิวเวลาจ้างคนมาดูดอะโอ้โหไขมันจากอาหารนี่คือหนักมาก
อืม อืม
แล้วคิดดูถ้าปล่อยลงแบบธรรมชาติเลยอะแย่นะคะ
ใช่ จริง และก็เข้าใจว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็คงถ่ายคลิปด้วยความไม่รู้จริงๆ
สงสัย
นึกว่าเป็นวิถีของคนริมคลอง
อืม
อ๋อเขาทำกันอย่างนี้เหรอยู
เขาเลยถามว่าใช่ไหมคนไทยล้างอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ไม่ได้ตั้งใจจะให้ทัวร์ลงหรืออะไร ไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
<laughs> สุดท้ายทัวร์ลงฉ่ำก็ดีแล้วต้องมีมาตรการนะคะเอาพักกันก่อนใช่ไหม
พักก่อนพักก่อน
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลค่ะ